วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นขึ้นมาตีห้า นะครับ เพื่อแต่งตัวให้ไปทำบุญนะครับ ตักบาตรเทโวนะครับ เป็น งานประจำปีอยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาร่วมบุญกันนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนนะครับ ก็ขอสาธุไปด้วยกันนะครับผม วัดนะครับ เดินตามสายทาง เช้าเช้า ใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เยอะแยะเลย
พุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทา ชั้น
หนึ่งสอง
ฮะ
ยังยัง
นี่ก้อน
มันร้อนไหม
เราต้องขึ้นอย่างนี้ เออ
ไปยัง
เด็กๆมาด้านนี้มา
ถ่ายคลิปเลย
มาตรงนี้
มันจะตก
ไม่มาใกล้ๆนี่มา เดี๋ยวมันจะไปด้านนั้นไหม
มันจะตึงขึ้นเอง
มันจะไปด้านไหน
ถ้ามันจะขึ้นไปของมันเอง
ชมพู่มานี่ มายืนข้างๆ อืมยืน ดูดู
หนึ่งสอง
มันดูดยังถ้าดูดก็ปล่อย
ว้าว บายบาย
อุ้ย
ไปดีๆนะ
ขึ้นสูงๆเร็ว
สูงกว่าต้นไม้
ไปสูงสูง
ร่มเหมือนเทิงมันแรง
ๆผ่านนะผ่านต้นนั้นนะ
สูงไปออกไหม
กลัวบ่มุม
ไปไปรอดอยู่
มันไปได้ดี
เออนี่
เฮ้ยบายบายมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเฮ้ย
สวย